วันนี้ผมจะมาเล่นรถ Mercedes AMG วัน นะครับ นี่คือ Mercedes AMG วัน นะครับอ่ารถไฮเปอร์คาร์จาก Mercedes-Benz นะครับ ที่ใช้เครื่องของ Formula วัน นะครับ เพียง หนึ่งจุดหก ลิตรเท่านั้นนะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี วี หก นะครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก สี่ ตัวทำให้รีดแรงม้าออกมาได้นะครับ เป็นพันแรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับอ่ากับรูปโฉมที่สวยงามนะครับ ที่สำคัญมันเป็นรถไอคอนของ Forza Horizon ห้า ด้วยนะครับ Mercedes AMG วัน นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเร่งเครื่องให้ฟังกันนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก นะ เครื่อง หนึ่งจุดหก วี หก นะครับ ทำงานที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบนะครับ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก สี่ ตัวนะครับ ไปครับ ลองไปดู อ่า smooth smooth นะครับ เอาละโอเค รถคันนี้ก็ ดูจะพิเศษมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะแต่งอะไรกันได้บ้างนะฮะ ว่ามันจะแรงได้มากกว่านี้ไหมนะครับ ไปกันเลย มาครับ มาถึงก็ดูเครื่องยนต์กันก่อนเลยว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ทำหัวฉีดนะ โอ้โห กราฟขึ้นกราฟขึ้น ต่อไปเป็นแคมนะครับ โอ้โห พุ่งพุ่ง turbocharge นะครับ turbocharge เทอร์โบใส่ไปแล้วนะครับ ต่อไปดูช่วงล่างนะครับ ใส่ race ได้อีกนะ ใส่ไปครับ ไล่เบาไปอีกหน่อยนึงนะครับ ไป โอเค ชุดแต่ง body part อะไรก็ไม่มีนะครับ ไม่มีเพิ่มเติมเลย อันนี้ก็มาจากโรงงานเขาเลยนะครับ เป็นแบบนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ โอเค ปรับแต่งช่วงล่างกับ turbocharge เข้าไปนะ ว่าจะได้กี่แรงม้านะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ นะครับ จาก แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า แรงม้าเลยนะครับ ไป มาครับ ออกมาจากอู่ใหม่ๆนะฮะ ลองฟังเสียงดูอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า เป็นไงครับ ก็คล้ายๆเดิมนะ โอ้โห พลังแรงแรงบิดนะครับ มาเยอะกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ ดูจาก frame rate ที่ร่วงเอาร่วงเอานะครับ จาก หกสิบนะครับ เหลือ ห้าสิบ กว่าๆครับ โอเค ไปครับ เดี๋ยวต้องหาแข่งสักสนามนะนี่โอ้โหคันนี้แจ่มเลยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปหาแข่งกันดีกว่าครับผมไป เอาละโอเคมาครับ street race กันดีกว่าหลังจากที่ไม่เล่นมานานเลยนะครับ โอ้โห พายุพายุ พายุนะครับไปฮะ นี่ครับ Lamborghini ชนเข้าไปครับ ยังไงไม่รู้แต่ต้องเบาก่อนนะครับลื่นลื่นแน่นอนครับ มา แซงแต่โค้งแรกเลย อุ้ยไอ้เหี้ยทลาย ขอโทษที่คำหยาบครับมันหลุดปาก แหม่ เรียบร้อยเลยครับฝนพายุโอ้โห โอ้โห ไม่เล่นนานครับไม่เล่นนาน ไปกันก่อนเลยไปกันก่อนเลย เดี๋ยวตามไปอย่างเงียบๆนะ ดูมันจะวุ่นวายกันจริงๆเห็นไหม ไปครับไปต่อ มาครับย้อนหน่อย เบรกตรงๆครับ เบรกก็เลี้ยวไปด้วยนี่ถลาย โอเคค่อยๆเลี้ยวไปครับ เบรกตรงๆประคองคันเร่ง กำลังเครื่องมันเยอะจริงๆครับ หนึ่งพันสามร้อย แรงม้านี่ไม่ใช่เล่นๆแล้วเนี่ย ไปฮะ โอ้โหเจอถนนเปียกๆงี้ก็ แย่เหมือนกันนะครับ เกือบไม่อยู่โค้งเมื่อกี้ฮะ โอ้โหรถชาวบ้าน ใครชนไปแล้วใครชนไปแล้ว ไปครับขี่ตามคันหน้าไป ถ้าไหลอีกแล้วครับ ไปฮะ ไม่อยากรู้ถนนแห้งๆจะเป็นยังไงนะ นะครับตรงนี้เอาให้รอดก่อน เดี๋ยวไปเจอกันสนามต่อไปดีกว่านะครับ มาทางตรงยาวครับ ตอนนี้อยู่ที่เกียร์ห้ากับเครื่อง หนึ่งจุดหก นะ V หก นะครับ หกสูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เท่านั้นเองนะครับกับมอเตอร์อีกสี่ตัวนะ พา AMG วัน ตัวนี้ทะยานไปได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับ เบรกหน่อย โอเค ขึ้นมาอยู่ที่หกนะครับตอนทางตรงยาวนะ เอาเรื่องนะครับ โอเคก็คันเร่งไป พอไปได้นะครับ ไม่เล่นนานนะครับคลิปยาวนะ ก็ไปทำคลิปสั้นอยู่นะครับ มาครับ แต่หล่อหล่อเลยนะครับคันนี้จบจบ โอเคเสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งสนามนะครับผม ลองไปหาแท็กเล่นดูหน่อยดีกว่าครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาครับคราวนี้มาอยู่กันกับ Road Racing กันบ้างนะครับไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะครับ โอ้โหรอดยากอีกแล้วนะครับไปครับ พอจะมีประสบการณ์จากรอบเมื่อกี้มาบ้างนะครับ ว่าจะต้องขับยังไงบ้างนะ โอเค โอเคครับอือหือ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันดี ไปครับ โอ้โห โอเค โดยรวมแล้วรถมันแรงมากนะครับ ถ้าไม่มีฝนนี่จะเยี่ยมมากเลยนะเนี่ย นี่เห็นว่าเบรกก็อยู่ดีเลยนะครับ โอเคครับไป ไปกันต่อครับ เฮ้ยโอ้โห อะไรนะเมื่อกี้อยู่ดี หมุนเฉย นี่ครับจังหวะนี้ต้องระวังครับ พวงมาลัยเพี้ยนไปนิดเดียวนี่เรียบร้อยเลยนะครับค่อยๆฮะ ไปครับ เปิดโหมดแท็กไว้ด้วยนะครับเนี่ย นี่ถ้าเปิดไม่ได้เปิดโหมดแท็กไว้สปอยเลอร์ กับครีบด้านหน้าก็จะไม่ขึ้นมานะครับ โอ้โหอีกแล้วอ่ะโดน เอ็ม จี วัน อีกคันหนึ่งสะกิดนะครับเมื่อกี้ โอเค ไปครับ มาโค้งนี้ ค่อยๆ เหยียบมิด เหยียบมิดตรงนี้รอดไหมโค้งหน้ารอดอยู่ครับ รอดอยู่ครับโอ้โหอยู่กันเป็นกลุ่มอยู่เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม โอเค ไปครับแซง อยู่อันดับสามแล้วนะดีกว่ารอบตะกี้หน่อยนึงนะครับ เอายังไม่ถึงเส้นชัยอีก นึกว่าใกล้ถึงแล้วเนี่ยโอ้โห เกรงอีกยาวครับ ไปฮะ คันเร่งต้องค่อยๆเติมไปครับตอนออกโค้ง อยู่ๆกดมิดไม่ได้ด้วยนะครับ โอเคไป เบาเบาตรงนี้เบา ไปครับได้ที่สามโอ้โหบินบิน โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยกันไปนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับคันนี้ เยี่ยมเลยนะเมื่อกี้แบบ ฝนตกนี่เกร็งเลยครับเหงื่อออกมือเลย เกร็งจริงอะไรจริงนะครับ มาก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับก็ แทบไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวเลยช่วงนี้นะครับ หายไปนานเลยนะครับก็โอเคก็คลิปนี้ก็คงต้องขอตัว ลาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ